รางปลั๊กไฟ 3 ช่อง 1 สวิตช์นะฮะ BV 315 USB นะครับ ตัวนี้จากโตชิโน่นั่นเองเดี๋ยวนะครับ คุณจะได้รับการชาร์จไฟที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการรองรับมอกต่างๆเขาครบอยู่แล้ว แล้วก็มี double safety นะครับ มีสวิตช์มาพร้อมเนาะ719 บาทเท่านั้น ตัวนี้เลยล้อเก็บสายไฟมีเบรกเกอร์กันดูด 3,600 วัตต์ความยาว 20 เมตร จาก Electra นั่นเองเบรกเกอร์ขนาดเล็กมาให้นะครับ RCBO ป้องกันไฟดูด แล้วก็เหมาะเลยสำหรับพกพาอย่างที่บอกไปแหละ แล้วก็ในเรื่องของกำลังวัตต์ 3,600 วัตต์นะ2,099 บาทกับไฟ LED Camping KM 824 12 วัตต์นะครับ เป็นสีขาวจากโมวด้านั่นเอง อีกหนึ่งตัวคลาสสิกมีติดไว้นะ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยใช้ในเรื่องของตัวสายไฟ USB นะครับ เสียบเข้าไปได้เลยมีมาให้พร้อม แล้วก็เป็นพลาสติก ABS เพราะฉะนั้นเนี่ยทนทานระดับหนึ่งเลยไป 149 บาทโค้ด 35E 3,500 วัตต์ สีน้ำตาลสวยๆ แบบนี้ พิเศษของโค้ดแน่นอนอยู่แล้ว ตัดการทำงานไฟรั่วภายใน 0.1 วินาที ง่ายๆ เท่านั้นเองครับ 4,840 บาท จากมาซูม่านะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพเลยกับ Into H 3.5 นะ 3.5 วัตต์นะครับ 3,500 วัตต์นั่นเองจากมาซูม่าครับความผิดของอุณหภูมิของน้ำนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไหลเวียนจะให้ได้อย่างความแม่นยำเลยนะ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยอาบน้ำได้อย่างเขาเรียกว่าอะไรสบายใจ 2,690 บาทขานะสำหรับสาขานี้กับ AQE 45E Stibel 4,500 วัตต์ครับ จัดโปรมาแล้ววันนี้นะครับทนแรงดันต่ำได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครใช้ในเรื่องอุณหภูมิ ก็จะได้อุณหภูมิที่คงที่นั่นเอง ปลอดภัยต่อการใช้งานนะครับ ELSD มาพร้อมอยู่แล้ว ตัดการทำงานเมื่อกระแสไฟรั่ว 2,590 บาทซูมาตัวนี้ครับเป็นเครื่องทำน้ำร้อนนะครับใครหาเครื่องทำน้ำร้อนอยู่ ต้องการใช้แบบภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อไปยังก๊อกน้ำนะครับฝักบัวหรือแม้แต่ที่ล้างมือต่างๆ คุณก็สามารถใช้เลือกเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำร้อนได้ 5,790 บาทจากซีเบลเครื่องทำน้ำร้อนฝากไว้ด้วย DSCHEC 8,000 วัตต์เลยทีเดียวครับ ในเรื่องของการปรับเทอร์โบไฟต่างๆนะครับเทอร์ไบโฟนะครับช่วยป้องกันในเรื่องของปัญหาน้ำร้อนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานเหมือนกันเลย มาปรึกษาได้ที่ Home Pro ได้เลยทุกสาขา
9,190 บาท
เท่านั้นนะครับกับตัวนี้เนี่ย P200 ใช้นะกับภายในบ้านต่างๆนะอย่างเช่นคุณใช้ในเรื่องของภายในบ้านที่เรียกได้ว่า2ชั้นหรือว่า3ชั้นนะหรือว่าชั้นเดียวก็ได้เช่นเดียวกันอยู่ที่ระดับการใช้งานทราบกันอยู่แล้วเห็นเป็นสีเหลืองก็เป็นของ Mitsubishi นั่นเองอีกหนึ่งรายการ เป็นประหยัดไฟเบอร์ 5 3 ดาวทั้ง 4 รายการเลยนะครับรวมถึง 350 วัตต์ฝั่งนี้ใช้ในเรื่องของชั้นขึ้นมาเป็น 3 ชั้นถึง 4 ชั้นขึ้นไปนะรวมถึงอยู่ที่อัตราการใช้งานน้ำด้วยแต่ละที่เพราะฉะนั้นปรึกษาได้ที่ Home Pro ได้เลยเรทอยู่
490 บาท
เท่านั้นไป350 วัตต์จากฮิตาชิครับ ปกติ 9,900 บาทเท่านั้นวันนี้พิเศษ 9,550 บาทจัดไป 300R นะครับจากมิตซูบิชินะครับ 7,300 บาทเท่านั้น 450 วัตต์จากฮิตาชินะครับ P450 วันนี้พิเศษ 1,850 บาท AQ30 PC นะฮะจากมาซูมานั่นเองนี่ใครหาในเรื่องของการกรองนี่ตัวนี้ครับ 0.3 ไมครอนกรองเบื้องต้นนะไม่ได้มีปัญหาน้ำเค็มไม่ได้ใกล้ในเรื่องของทะเลต่างๆ จัดตัวนี้ได้เลยนะ 4 ขั้นตอน Post Active Carbon แบบนี้ 2,990 บาท ตัวนี้เป็นรุ่น RO Pure Life Auto นะกรองได้ถึง 5 ขั้นตอนอย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นได้รับมาตรฐานครบเลย WQA ต่างๆนะและการกรองการดักจับฝุ่นต่างๆทำให้น้ำของคุณเนี่ยสดชื่น 8,590 บาทเท่านั้น Natura Compact Nano 700 ลิตร สีเทาจากแบรนด์ Dodge นั่นเอง มาป้องกัน UV Stabilizer ต่างๆ ป้องกัน UV นวัตกรรม การป้องกันแสงแดดและฝนต่างๆนะครับ และในเรื่องของฝาเขาเนี่ยความพิเศษเป็นเรื่องของการระบายน้ำได้ดีนะ มีพวกลูกลอยต่างๆ ในขณะที่ไม่ทำงานด้วย 9,390 บาทพันลิตรบ้างฟลอร่าจากเวฟแทงน้ำบนดินตัวนี้นะครับ ราคาพิเศษเช่นเดียวกันเป็น ชนิด food grade เช่นเดียวกันทั้ง 2 รายการนะครับ C6 ใช้งานในเรื่องของการปลอดภัยสะอาดไร้กลิ่นไร้สารพิษเลย 5,690 บาท